สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานีค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ ดิฉันชื่อนางสาวปณชาจันสามารถค่ะ ชื่อเล่นน้ำหวานนะคะ ตอนนี้นะคะกำลังศึกษาอยู่ชั้นปวส 1ค่ะ สาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลค่ะ เพื่อนๆทราบไหมคะว่าวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานีของเรานะคะ เปิดสอนในระดับชั้น ปวช ปวส และระดับปริญญาตรีเลยนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่หน้าอาคาร 6 แล้วนะคะ สาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลค่ะ ซึ่งในยุคปัจจุบันนะคะ ก็มีเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทสำคัญในการดำเนินชีวิตดำเนินธุรกิจกับพวกเราไม่น้อยเลยทีเดียวใช่ไหมล่ะคะ เรานะคะก็มีแผนกดีๆที่น่าสนใจค่ะ นั่นก็คือสาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลค่ะ ที่สามารถตอบโจทย์ความต้องการของตลาดแรงงาน เราไปดูกันเลยค่ะว่าแผนกของเรามีอะไรน่าสนใจบ้างไปดูกันเลยค่ะ
ในยุคดิจิทัลที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทสำคัญกับพวกเรา มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งสร้างความท้าทายให้กับเราไม่น้อย และสาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล สามารถตอบโจทย์อะไรได้หลาย ๆ อย่าง และเหมาะสำหรับคนที่มีความชื่นชอบด้านการออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์ต่าง ๆ รวมทั้งการสร้างเว็บไซต์ ที่สามารถทำงานบนอุปกรณ์สมาร์ทโฟน การพัฒนาโมบายแอปพลิเคชัน ตลอดจนการนำเอาความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเทคโนโลยีชั้นสูงมาปรับใช้ มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยเน้นการฝึกทักษะเข้าสู่การปฏิบัติจริง เพื่อให้เกิดความชำนาญ สามารถสร้างสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ทันสมัย สู่การเป็นนักคอมพิวเตอร์มืออาชีพ ที่ทันต่อโลกยุคปัจจุบัน
เป็นไงกันบ้างคะกับสาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลน่าเรียนกันไหมล่ะคะ ถ้าน้องๆคนไหนสนใจนะคะ ก็คลิกลิงก์กรอกใบสมัครได้เลยนะคะ แล้วมาเป็นครอบครัว DBT กับพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย